สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาเล่นเซต skill ของ BRU โจนะสุ่มทีมไต่แรงนะครับทุกคน โจนะนะครับถือว่าเป็นนักแข่งที่ตึงมากเลยนะ คือคนนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ snipe ก็ได้ชาร์จก็ได้ ตอนนี้ก็เล่นเป็นตัวปาระเบิดให้ทีมนะครับ โหดจัดบอกเลย
กูตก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 ตกเดี๋ยวกูขึ้นใหม่นะเพื่อน
ไปได้ เจ็บเจ็บ
เคเพื่อน
ไอ้คุณนี่เพื่อนคุณ
ได้เพื่อนกูขึ้นมาแล้ว
เจ็บเจ็บตัว2 เม็ดเลย
สวย ออกมาเล่นข้างนอกออกมาเล่นขวาขวา ขวาตัวนึงขวาตัวนึงขวาเจ็บไอ้เหี้ยบับเลี้ยง หัวใครไม่รู้
เป็นไงครับทุกคนโจนะนะของจริงนะผมบอกเลย เซต skill ของโจนะนะครับก็มีประมาณนี้นะทัศยะนะครับแล้วก็ อันวาโลนะ แอนดูแล้วก็ไนลีนะครับ ไปดูกันเลยครับทุกคนว่าในเกมจะเป็นยังไงนะ ก่อนที่จะไปดูคลิปกันนะครับผมก็มีร้านเติมเกมมาแนะนำนะครับทุกคน เพจ NK Shop นะครับรับเติมทั้งเกมมือถือแล้วก็เกมคอมนะครับทุกคนเติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนนะครับถ้าใครสนใจนะครับผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปแล้วนะครับขอบคุณครับ มาครับทุกคน
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
เกมนี้นะครับผมก็จะเล่นเป็นตัวปาระเบิดให้เพื่อนนะ มา โดดเลยก็แล้วกันเมืองเนี้ยส่วนการเรียนรู้เนี่ยอ้าวเพื่อน mark ด้วย รู้ใจครับแบบนี้โดดเลย มา เอ้าไม่มีคนเฉย เป็นไปได้ไงเนี่ยเมืองนี้ไม่มีคน มีเห็นไหมผมว่าแล้วมันต้องมี เมืองนี้ไม่มีคนเป็นไปได้ไง น่าจะหนึ่งตี้นะครับ เฮ้ยอะไรอะทองทอง คืออะไรวะ ขอเปิดหน่อยดิ ได้อะไรเนี่ยได้เหรียญเหรอ200กับเพื่อนเท้าขึ้นครับหน้าผมเลย เฮ้ยปืนไม่มีเลยทุกคน โหแย่จัดโคตรแย่ผมโดนละ โอไลออนด้วย ชิดก่อน ดาวหนึ่ง ปืนไม่มีเลย อะไรครับเนี่ย ตรงไหนอีกข้างบนกับเพื่อนนะครับมีนะ แต่เพื่อนให้ดาวไปแล้วเอาเรื่องจัด เท้ายังขึ้นอยู่ได้กับเพื่อนโอเค เพื่อนเอาเรื่องเกินเกมนี้ เท้าขึ้นครับกับเพื่อนโคตรไกล เท้าขึ้นได้ไงนะเพื่อน ไหวหรือเปล่า น่าจะไหวนะครับ เพื่อนไหวอยู่แล้วไหวชิว เฮ้ยเพื่อนโดนคิดคู่สวย ตาย โอ้ยเพื่อนยังดาวอยู่นะครับน่าจะโซเนีย ทำงานไม่ทันหรือเปล่า ช่วยเพื่อนก่อน เฮ้ยระเบิดแสง ระเบิดแสงนี่ระเบิดแฟลชใช่ไหมทุกคนระเบิดแฟลชใช่ปะ เพื่อนไปกันแล้วนะครับ ผมยังไม่มีระเบิดเลย แต่ว่ามีเหรียญ1,000นะ เปิดกล่องดีกว่ากล่องมีระเบิด เซตนี้นะครับทุกคนถ้าเอาที่ผมเข้าใจนะว่าทำไมนักแข่งถึงใช้ไนลีนะครับก็คือ ตอนเราจะปาระเบิดนะครับเราต้องตั้ง ice wall แล้วปานะ ซึ่งถ้าเราไม่มีไนลีเนี่ย ice wall เราก็จะพังเร็วนะครับ แล้วก็จะปาระเบิดไปได้นะเฮ้ยอะไรเต็มเลยเนี่ยโอ้โห อะไรครับเนี่ย เต็มเลยไม่รู้เอามาก่อนละอะไรอะ อุ้ยอะไรอะมั่วจังอะ เฮ้ยเกินไปเปล่า เนี่ยทุกคนเราต้องตั้ง ice wall อย่างนี้นะปุ๊บ ตั้งแล้วก็ปา สมมตินะครับถ้าเราไม่มี skill ไนลีเนี่ย ice wall ก็จะพังเร็วนะครับเราก็จะไม่ได้ปานะจะไม่ได้ชาร์จระเบิดไม่ได้เล็ง เผลอๆจะตายเอาด้วย เลยจำเป็นต้องมีไนลีนะครับสำหรับตัวปาระเบิดนะ ในแข่งก็ใช้กันทุกคนนะครับที่ผมดูเนี่ยไม่ใช่มีแค่โจนานะ ตัวปาระเบิดอะ ใช้กันหมดเลย สวยโทก้อนไม่โทก้อนอะไรแม็กเซเว่นนะมาก่อน ไม่เจอคนเลย มาครับเพื่อนมาครับ กดตามมาก่อน โซนนั้นไม่น่ามีคนนะน่าอยู่แถวเนี้ย จัตุรัสวงฟ้าเนี่ยน่าจะมีนะครับ แต่ผมยังไม่เจอระเบิดอะว่ะทุกคนแปลกๆวะในตู้มีระเบิดปะครับ ไอวอลนะมีคนด้วย โอ้ยเจ็บดาวเลยนะ เจ็บอยู่ ซ้ำไปก่อน อุ้ยซ้ำไม่ตายสวยละ3ตัวนะครับ กดช่วยด้วยก่อนมาครับเพื่อน หลังผมมี1คนนะ ตรงไหนยิงมาเมื่อกี้นี้ข้างบนเหรอ หลังก็ยิงนะครับ เฮ้ย โฟกอนด้วยไง สวยละ เจอปืนหนักด้วยผม ดาว1ครับ ซ้ายมือมีสโคปไม่ล็อกอะ เฮ้ยเพื่อนมาตกใจ เราก็ดูว่าใคร ผมชาร์จตัวนี้ก่อนเลย มุมไม่ล็อกนะครับเล่นกับเขายากอะ ชาร์จครับชาร์จ ดาวแพทนี้นี่ปรับมาใหม่นะทุกคน อะไรวะชื่อตัวอะไรวะตัวเนี้ย โกงอยู่นะมีเกาะเนี่ยตัวเนี้ย ชื่ออะไรนะที่วิ่งเร็วๆผมจำไม่ได้วะ ปรับมาใหม่โหดอยู่ เดี๋ยวผมจะลองเล่นนะ ขอนึกชื่อก่อนชื่ออะไรวะ ชื่อผู้ชายผู้ชายหน่อยอะ ข้างหน้าครับเจ็บหนึ่ง ผมยังไม่เจอระเบิดเลยเนี่ย อะไรวะ มีไปไหนครับเพื่อน น่าจะตัวเดียวหรือเปล่า โอ้จะดาวโคตรเจ็บอะ ปาระเบิดครับจังหวะนี้ โดนหรือเปล่า โดน90จุกๆดาวครับโอ้ยปาโคโน่ก่อน โอเค อ้าวแพทนี้โซเนียถูก nerf ไม่ใช่หรอถ้าจำไม่ผิด โซเนียน่าจะถูก nerf มานะครับวีน้อยลงนะดาวเร็วขึ้น หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะ ระเบิดมีไหมสวยมี2ลูก มาได้ใช้แล้วเว้ย นึกว่าจะไม่เจอระเบิดละเฮ้ยขวามือมี ยังไงเนี่ยเพื่อน ตาย ข้างหน้ามี3ตัวเลยนะครับ สวยเพื่อนเปิดดาวหนึ่ง ตัวไหนดาวอ่ะซ้ำได้ด้วย กอซ่าอีกนี่เอง หน้าผมมี2นะครับ เจ็บหนึ่ง สวยเลยข้างในกันด้วย ขออนุญาตปาระเบิดนะครับ เต็มเต็มเต็มเท้าดาว2น่าจะดาว2นะครับ สวย เต็มเท้าอ่ะเมื่อกี้ผมบอกเลยเต็มเต็มอ่ะ เต็มเท้า2ตัวไม่รอด ปืน AR ผมไม่ดีเลยวะ แล้วเพื่อนเดินรวมแล้วด้วยไงเอาจัดตอนนี้ทีมเราทีมเวิร์กจัด มาดูในบอกคนก่อนนะครับผมว่าน่าจะมี หรือว่าไม่มีวะ AN วะ มา ขวามือมีตู้ม่วงนะ น่าจะมีคน แต่ว่าไกลไป เฮ้ยบนสะพานมีทุกคนเห็นปะ ดาว AN ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย AN ก็ดีอยู่นะลั่นเร็วมากเลย เฮ้ยใครยิงผมวะบนสะพานโหโคตรเจ็บเลย งานครับกำ ปาไปก่อน ตัว30เองว่ะทุกคน จะชาร์จได้หรอเอาเรื่องเกินเพื่อน ซ้ายมือมีอ่ะข้างบนหรอ เจ็บอยู่นะ ไม่โดดอ่ะ เรื่อยๆครับไอ้ว่าผมอึดนะเรื่อยๆเลย ปาแป๊บนึง ไม่น่าโดนนะครับปาพลาดปาพลาด ลูกนี้ปาพลาดนะเขามีโอเรออนด้วย แล้วเพื่อนเราดาวไปหนึ่งแล้วไง วงมาครับต้องเข้าวง ข้างหน้ามีไอ้วอลด้วยไอ้วอลใครวะเนี่ย หลังผมมี2อ่ะ ข้างหน้าก็มีอีก ไปครับเล่นข้างหน้าอุ้ยหลังมา ดาวหนึ่ง ดาวสอง หลังมาสองเลย มีระเบิดไหมครับเพื่อนใครลงมาวะเนี่ย หมดตี้นะ ระเบิดไม่ค่อยได้ใช้เลยว่ะทุกคน ผมพยายามใช้อยู่นะไม่ค่อยได้ใช้เลย หลังต้นไม้เจ็บมากดาว สวยครับ เก็บมาก่อนระเบิด ในบ้านน่าจะเหลือหรือเปล่า ผมว่า 3-4 แน่เลยว่ะคนดู เพื่อนโดนทางไหนอะโคตรเจ็บเลย ขวาบนนะครับ1ตัว สวยเพื่อนให้ดาวแล้ว ข้างล่างนะครับ ยิงไม่ได้อะดาวหนึ่ง เฮ้ย AND ว่ะ ผมไม่ได้เล่นนานดีเหมือนกันนะเนี่ย ใช้ได้เนี่ย15คิวครับขอปาระเบิดหน่อยเพื่อนอย่าเพิ่งยิงนะ หลังบ้านหนึ่งครับปาระเบิดไป เต็มเท้าช็อตนี้ ผมไม่ดาวโคตรเจ็บ ดาวครับ ขอปาระเบิดขอปาระเบิดนะ อยากปาระเบิดอะแต่ไม่ได้ปาทุกคน ที่หนึ่งครับเกมนี้เดือดจัดเลยวะ แต่ได้ปาระเบิดน้อยมาก โอเคครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ